I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you?
โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้นะครับผมก็อยู่กับผมนายอัลฟ่านะครับเป็นแนะนำรายการแล้วกันนะครับโอเคครับก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็ขอก็แค่จะมาขอขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนวิวนะนะฮะจะพูดว่า sub เลยเมื่อกี้นะก็หนึ่งแสนวิวนานแล้วนะก็เลยมาทำนะผมยังชื่อคลิปว่าขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนวิวย้อนหลังนะครับนะขอบคุณนะตอนนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันวิวแล้วนะขึ้นเฉลี่ยหนึ่งพันวิวต่อวันนะนะนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะตอนนี้ก็สามร้อยหกสิบแปด sub แล้วนะฮะนะนี่ครับคลิปนับจำนวนวิวทั้งหมดนะคลิปที่มีวิวมากที่สุดหลายคนอาจสงสัยนะว่าคลิปอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเน็ตไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะโอเคครับนี่ครับ <laughs> เลอีโกนะครับใครจำได้นะโอ้โหอันนี้ครับแม่งคนดูเยอะชิบหายนะโอเคครับก็โอเคครับเข้าสู่เรื่องนะครับอ่ะอาปจะเสียงอะไรโอเคครับนะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ดูมาตั้งแต่เริ่มต้นนะก็ตอนนี้channel ก็มีมาหนึ่งปีแล้วนะนะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะครับที่ดูมาตลอดนะขอบคุณจริงๆนะครับนะตอนนี้ก็ช่วง summer sale อย่าลืมไปอุดหนุนร้านโน้ตสตรีมด้วยนะนะโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะมาเล่าเลยนะนะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปนะไม่ได้อัพคลิปเท่าไหร่ละนานสองสัปดาห์เพิ่งมาลงเมื่อวานนะนะถ้ามึงทำอะไรของมึง Left four Dead นะก็อย่าลืมไปติดตามมาด้วยนะนะเพิ่งลงเมื่อวานนะหายไปสองสัปดาห์เนื่องจากได้คอมใหม่ก็ติดนะเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบเมื่อก่อนแล้วนะนะเนี่ยหน้าตาคอมของผมนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูสเปคนะคร่าวๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันนะเกมไม่ใช่มากทีนะครับลงไม่ลงยังไม่เยอะนะนะฮะนี่ฮะคอยสามสี่หนึ่งสามศูนย์นะสามจุดสี่สิบกิกะเฮิรตซ์นะเนี่ยโอเคครับแล้วก็เมนบอร์ดนะ Gigabyte Technology ซี โอ นะฮะโมเด็ม บี แปด ห้า เอ็ม เอ ช ดี สาม นะ memory สี่กิกนะแล้วก็กราฟิกนะการ์ดจอนะเนี่ย Intel เอช ดี Graphics สี่พันสี่ร้อย กับ NVIDIA จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะสเปคก็ตามนี้นะฮะโอเคไปดูที่นี้ต่อนะนะเนี่ยอืมนะตามนี้นะนะ Windows เจ็ด Ultimate นะหกสิบสี่บิตนะฮะก็ตามนี้นะโอ้โหนอกเรื่องนะมาขอบคุณสิหนึ่งแสน sub ไม่ใช่มาดูสเปคคอมนี่มันอะไรกันเนี่ยนะโอเคครับก็ นะก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอแค่ขอมาขอบคุณนะ ขอบคุณอีกครั้งนะ Thank for หนึ่งแสนวิวนะฮะนะฮะ and นะฮะสามร้อยหกสิบแปด subscribe นะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับนะฮะฝากไลค์ subscribe รายการเข้ามาเยอะๆนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามมาตลอดนะฮะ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 ครับทุยนะพอแล้วโอเคครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ไปละครับบ๊ายบาย
Baby, I love you, I need you here with me all the time. Baby, we meant to be, you got me smiling all the time.